สวัสดีครับ พบกับรายการ GoodNice Channel ฟังสบายๆ สไตล์ Good Night ใน EP นี้รายการจะมาพาท่านในคุยในเรื่องของพระสมเด็จพระเครื่องปลอมเนี่ยเขามีวิธีปลอมกันอย่างไรบ้าง เริ่มจากพระสมเด็จอบเปียกในกรรมวิธีการผลิต ก็จะแกะพระออกจากพิมพ์ เอาพระเครื่องวางเรียงลงบนแผ่นกระจกหรือแผ่นกระดานเรียบๆ ใช้ผ้าขนหนูหรือผ้าหนาๆ อมน้ำได้นานๆนะ ชุบน้ำแล้วบิดพอหมาดๆ คลุมปิดพระที่วางเรียงไว้ให้มิดชิดทุกๆด้าน ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 3-4 วัน จนผ้าและเนื้อพระแห้งจากแดดอะแห้งเองเลย เปิดผ้าคลุมออก เนื้อพระจะพราวสวย เห็นสสารส่วนผสมต่างๆ ถ้าได้รับการตกแต่งเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย ก็จะดูเก่า พระสมเด็จอบแห้งวิธีที่ 2 เป็นพระสมเด็จที่พิมพ์เสร็จเอามาตากให้แห้ง ทำตะแกรงลวดตาห่างๆ วางบนเตาอั้งโล่ เอาพระสมเด็จวางบนตะแกรงนะ เผากระดาษอบควันพลิกพระกลับไปกลับมา ให้ไอระเหยจากควันจับต้องที่องค์พระ เนื้อพระที่ขาวจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแก่เหลืองนวลๆเหมือนย้อมขมิ้น บางส่วนก็จะปูดขึ้นมา ถ้าไม่ระมัดระวังในการใส่ไฟหรือการพลิกกลับไม่ทัน เนื้อพระเครื่องก็จะประทุแตกออกเป็นเสี่ยง เพราะทนความร้อนไม่ได้ วิธีที่ 3 พระสมเด็จทอดกรอบ หมายถึงพระสมเด็จที่ผ่านกรรมวิธีต่างๆมาแล้ว แต่น้ำหนักนั้นยังเบาโหวงเหวง ไม่เหมือนกับของเก่า เนื่องจากว่าเป็นพระที่ทำมาใหม่ชุ่มน้ำมาไม่กี่วัน เขาจะเอาไปใส่กระทะคั่วกับน้ำเกลือน้ำด่าง เพื่อสกัดให้น้ำเหือดแห้ง พอถึงขั้นนี้แล้ว เนื้อพระจะแห้งกรอบเหมือนข้าวเกรียบ แถมตากแดดตากน้ำค้างอีกสัก 7 วัน เนื้อพระจะหนึกแน่นเหมือนของเก่า เนื้อพระทั้งข้างนอกและข้างในจะกลมกลืนคล้ายกันเป็นอันเดียวกัน ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ใช้เตาอบมีเครื่องปั่นแห้งด้วยไฟฟ้า สีระดับไหนก็ดูไม่ออกว่าเก่าหรือใหม่ ส่วนจะให้ผิวเนื้อแตกลายงาเป็นหนังไก่ผิวพระจันทร์อะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับส่วนผสมและกรรมวิธีในการทำผิวของแต่ละช่างแต่ละคน บางช่างนะคิดการใหญ่ สร้างพระเสร็จพอผ่านกรรมวิธีที่ได้เล่าขานมาแล้ว ก็เอาไปบรรจุในเจดีย์หรือใต้ฐานพระประธานในโบสถ์ร้างโบสถ์เก่า ล่วงไปปี 2 ปี ต้นไม้ใบหญ้าเถาวัลย์ต่างๆ ขึ้นปกคลุม ก็ออกอุบายทำความสะอาดวัดก็จะเจอพระที่ซ่อนเอาไว้ ก็ทึกทักโวยวายขึ้นมาว่า นี่แหละเป็นพระเครื่องเก่าที่หลวงพ่อโตท่านสร้างไว้ โฆษณาอิทธานุภาพสรรพคุณความขลังความเก่า ตั้งราคาเช่าพร้อมสับการใช้กระเบื้องดินเผาเก่าที่อายุเป็นร้อยปี บรรจงแกะเป็นพระเนื้อดินเผาจำพวกพระขุนแผนพระกรุต่างๆ พระสมเด็จไม่ว่าจะใหม่หรือเก่า ใครก็จะประมาทไม่ได้ ใครที่ปลอมมีอันเดือดร้อนทุกรายไม่ช้าก็เร็ว การจะเช่าพระไปบูชาต้องถามตัวว่าท่านต้องการพระเครื่องไปทำไม ถ้าอยากไปอวดคนอื่นว่ามีของดี อยากได้ไปเก็งกำไรก็ต้องเล่นกันตามแบบที่เขาซื้อขายได้ แต่ถ้าแบบนี้นะ อย่าเช่าพระสมเด็จที่ไม่ชัวร์ไม่มีที่มา เช่น สมเด็จตราแผ่นดิน สมเด็จก้างปลา สมเด็จกรุวังหน้าวัดพระแก้ว อะไรพวกนี้ แม้ว่าจะถูกแสนถูกถูกกว่าพระสมเด็จนิยมกันหลายร้อยเท่า จะมาอ้างว่าพระนอกพิมพ์นอกบล็อกไร้สาระ อย่าไปเช่ามาบูชา เพราะสักวันท่านจะรู้ว่าแม่งโคตรช้ำใจที่ถูกคนทุกคนเลยบอกว่าปลอม ใครบอกว่าปลอม พระฝีมือไม่มีประวัติไม่มีที่มาความเป็นมาอย่าไปเล่นเลย แต่ถ้าท่านต้องการพระไว้บูชาคุ้มครองป้องกันตัวเองจริงๆ เพราะชีวิตมีอันตราย หรือขอเทวดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ ไปช่วยให้ทำมาค้าขาย ก็ให้ตัดสินใจเลือกพระเครื่องที่สร้างจากเกจิอื่นๆเถอะไม่ผิดหวังหรอก ดีกว่าเช่าพระที่ไม่มั่นใจไม่ชัวร์องค์ละหลายๆล้าน พระสมเด็จน่ะท่านมักจะไปอยู่กับคนที่ถือศีลภาวนาปฏิบัติธรรม ถ้าเราเป็นคนใจบุญชอบทำบุญสุนทาน ถือศีลสวดมนต์ภาวนาอยู่เสมอ นั่งภาวนากรรมฐานสนใจในพระเครื่องก็มักจะได้พระสมเด็จแท้ๆมาง่ายๆ ราคาถูกและในหลายๆท่านน่ะได้ฟรี เหมือนกับท่านเสด็จมาหาเอง เทวดาท่านมีอิทธิฤทธิ์ท่านเลือกได้ว่าจะให้ใครเป็นเจ้าของ คนไม่ดีมีแต่เงินทุ่มลงไป ก็ไม่แน่ว่าเงินที่ทุ่มลงไปจะได้มาครอบครองน่ะเป็นพระสมเด็จที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้างท่านปลุกเสกหรือเปล่า การที่พระเครื่องได้มาอยู่กับคนที่ดี เทวดาท่านก็มีความสุขคนเหล่านั้น ก็จะทำบุญเข้าวัดแล้วก็ศรัทธาเชื่อมั่นในเทวดา ได้รับกระแสความเย็นเป็นสุข ทำให้คนที่ครอบครองได้รับการส่งเสริมจากเทวดาเพิ่มเติมไปด้วย เข้าทำนองน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า พระไปอยู่กับคนดีคนดีก็ทำบุญให้กับเทวดา ไม่ว่าในโลกมนุษย์หรือเทวโลกโลกทิพย์ ไม่มีเทวดาคนไหนให้อะไรใครฟรีๆทุกอย่างล้วนต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนเสมอ คนที่ให้ฟรีเนี่ยนะเห็นมีแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เป็นพระตถาคต แล้วก็มีตั้งแต่พระอริยเจ้าระดับโสดาบันขึ้นไปเท่านั้นแหละ จะอยู่ให้ดูเป็นคนโง่ด้วยปัญญา หรือจะโผล่ออกจากกลาแล้วตั้งใจศึกษาอย่างภาคเพียรเข้าใจตรงกันนะ โปรดกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้เรา พูดคุยกับรายการได้ที่ Line CNX 100 Facebook แก้วโป่งขามแก้วโป่งขาม ท่านที่ชื่นชอบแก้วโป่งขาม รายการได้จัดพิมพ์หนังสือแก้วโป่งขามเปลี่ยนชีวิต สามารถหาซื้อได้และออนไลน์ใน EP นี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ